มีรถไหม
อันนี้รถไหนนู่น
อืมราชภัฏโรงเรียนราชภัฏ มหาวิทยาลัยราชภัฏ รถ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  มหาวิทยาลัยราชภัฏนครพนม ตอนนี้ เช้าแล้ว สายแล้วจะพาพี่ผ้าไปโรงเรียน พี่ผ้าจะไปเล่นกับเพื่อนครับปลอดภัยครับ
อะไรเนี่ย ฮะ
ปลอดภัยครับ
รถไฟมีขี้
ครับผม
รถไฟมีขี้
ครับผม
รถไฟมีขี้
ครับ กลับบ้าน นอนตายาย
รถไฟยังอยู่ รถไฟเรียน
ครับผม
รถไฟเรียน
ครับผม
ว้าย
ว้าย
หายยิงตัวหาย
เหนื่อยจัง ลูกว่าก็ยายก็ไปดำนาดำนาแล้วยายไปยายก็มาเอาพี่ผ้า เอาพี่ผ้าแล้วก็ไปดำนา ไปด้วย ยายเหนื่อยรู้ไหมยายเหนื่อยแล้ว มาก
มันจะนั่น
พี่ป้าเข้าหาเพื่อน ป้าเข้าหาเพื่อนตอนเย็นเอาที่นอนมาด้วยนะผ้าห่มด้วยนะ
ขอไปเรียน
ครับ
ขอไปเรียนก่อน
ครับ
ขอไปเรียน
ครับผม
เฮ้ยงูหาย
กูหายกูหายไปไหนวะ อืมกูหาย กูหายแล้ว กูหายแล้วไปลงถึงที่แล้ว
อันนี้มีน้ำน้ำใบเรียน
ครับ เออถือกระเป๋าลูกถือกระเป๋า
เอารถ
ฮะ
รถดูใจ
อ่านี่ รถก็ได้
อ่ะ
ปลดได้บ่ ปลดได้ไหมเดี๋ยวยายปลดให้เดี๋ยวไปก่อน ยายปลดให้ ตอนเย็นยายก็มารับนะ อ่ะไป ไปไป ไปอุ้ยคนเก่งเออสะพายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายให้สะพายอ่ะอ่ะอ่ะเอาแขนมาเอาแขนมาลูกเอาแขนมาใส่เอ้ยเก่งอ่ะเอามาใส่มาใส่ลูก
เอาไว้ขึ้นรถบัส
อู้เก่ง ครับ
เอาไว้ขึ้นรถบัส
เออ
เอาไว้ขึ้นรถบัสใด
ครับผม
เอาไว้ขึ้นรถบัส
ครับผม พี่ฟ้าคนเก่ง พี่ฟ้าคนเก่ง ไปเข้าไปลูกเข้าไปหาเพี้ยน ถอดรองตุยเมาเอาเอารองเท้าไปไว้บนลูก พี่ฟ้าเอารองเท้าไปไว้ชั้นลูก โอ้หนักกระเป๋า <laughs> เอารองเท้าขึ้นในชั้นลูก <laughs> ข่าว ไปเข้าไปลูกเข้าไปยายจะเอารองเท้าไว้ให้ ไปเข้าไปแล้วหาเพื่อนเร็ว เอ้ยเนาะ นี่ก็อยากเล่นอีกนี่รองเท้าพี่ผ้าเด้ออยู่นี่เด้อ ไปเข้าไปลูกเข้าไปหาเพื่อน ไปอ่ะปิดประตูได้เด้อ อ่ะปิดประตูลูกปิดประตู ปิดประตูด้วย ไปเข้าไปลูกเข้าไปปิดประตูลูก ไปเข้าไปเข้าไป ปิดประตูด้วยไปเข้าไปเลย โรงเรียนเด็กเล็ก มีรถไหมไม่มี ไปได้ หมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านโนนสะอาด และโรงเรียนราชภัฏ นครพนม